แต่ละคนมีความสูงเท่าไหร่ใน Danganronpa ภาคแรกไปค่ะ ไปดูกัน ซึ่งเราจะเริ่มจากคนที่ตัวเล็กที่สุดคือน้องชิฮิโร่ฟูจิซากิหรือว่าสุดยอดโปรแกรมเมอร์ของเรานั่นเอง ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 148 เซนติเมตร ตัวเล็กกว่าลามุอีกนะคะเนี่ย คนต่อมาคือมาโกโตะนากิและอาโออิฮาซาฮินะ ซึ่งเป็นสุดยอดความ lucky แล้วก็มือโปรด้านการว่ายน้ำซึ่งมีความสูงอยู่เท่ากันที่ 160 เซนติเมตรนะคะ คนต่อมาคือโทโกะฟุคาวะ แล้วก็เซเลสเทียลูเดนเบิร์ก ซึ่งมีความสูงเท่ากันอยู่ที่ 164 เซนติเมตร ต่อมาคือไซกะไมโซโนะซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตร ต่อมาเคียวโกะคิริกิริมีความสูงอยู่ที่ 167 เซนติเมตร ต่อมามุคุโระอิกุซาบะและ JunkoEnoshima ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ 169 เซนติเมตร ก็คือสูงเท่าลามุเลยนะคะคนสองคนนี้ ต่อมาฮิฟุมิ ยามาดะซึ่งมีความสูงที่ 170 เซนติเมตร เลออนคุวตะสูง 175 เซนติเมตร คิโยทากะ อิชิมารุสูง 176 เซนติเมตร ต่อมายาสุฮิโร่ ฮากาคุเระสูง 180 เซนติเมตร ต่อมาเบคุยะ โทกามิสูง 185 เซนติเมตร มอนโดโอดะสูง 187 เซนติเมตร และคนสุดท้ายสูงที่สุดซากุระโอกามิสูง 192 เซนติเมตร ซึ่งเป็นสุดยอดศิลปินศิลปะการต่อสู้ ซึ่งมีความสูงที่สุดและเธอก็เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ และเพื่อนๆเนี่ยมีความสูงเท่าตัวละครตัวไหนใน Danganronpa ภาคแรกลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ